ทำอะไรครับพี่ฟู
<coughs> กำลังไอ้นี่ครับ อัพคลิปของเมื่อวานนะครับกำลังจะได้ดู อะไรนะศรีสะเกษอุบลนะ
ทำไมไม่อัพตั้งแต่เมื่อวานพี่
พอดีลูกน้องผมมันเสียบปลั๊กผิดทรงไปหน่อยครับตื่นเช้ามาคอมดับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้ทีมงานสัปเหร่อไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับมีโอกาสได้มาไหว้ขอพรนะครับบูชาปู่ธนมูลนาคราชนะครับสิขอโชคขอลาภเมื่อนี้นะครับก็สิมีผมต้องเตตรงตรงดงเด้งนะครับตรงตรงก็สิยูด <laughs> นะครับฝั่งซ้ายมือของผมก็จะเป็น นี่แหละครับ ปู่ธนมูลนาคราชครับผมเป็นใบหล่อเลยถ่ายรูปบ่ครับ ได้ครับก็มีโอกาสได้มาแวะขอพรนะครับบรรยากาศสุดๆเลยครับบอกได้คำเดียวว่าขนลุกเลยครับ มีโอกาสลองมาสักเทื่อครับอะไรเนี่ย
ครับเสร็จจากวัดแล้วเราจะไปไสต่อครับ
เดี๋ยวเราสิไปปากเซครับ เดี๋ยวให้ข้ามด่านก่อนครับบ่ฮู้สิรอดบ่ เพราะว่าพาสปอร์ตไอ้เบิดอายุครับ
พาสปอร์ตไทย
ของรถตู้ครับ เรียบร้อยครับ
เกมบ่นี่
เกมครับ เรียบร้อยครับ
ครับรู้สึกจั่งใดครับที่สาวติดตึมครับ
บ่สาวอยู่ไสบ่มีบ่มีเลยอยากให้มี
บ่มีบ่มีบ่ งาน4มื้อผ่านที่ผ่านมาครับ
อยากให้มีอยู่อะแต่เขาบ่ได้สนใจบ่มีไผสนใจเลย โอ้ยบ่เลยสิให้
เอ้ยอย่าเป็นคือมื้อวานเนี่ยมื้อวานไปสัมภาษณ์อันนั้นเนาะ
เป็นจั่งใด
อิหยังเกาะเฮ้ยเข้าเฟรมร่วมกันเลยครับ อันนั้นผู้หญิงบ่ยอมเข้าผู้ชายบอกว่ายังบ่ได้เปิดตัว
โอ้ โอ้ย
แบบเจ็บ
ผู้ชายนี่แบบคือสิล่ม
แบบแม่งถือไมค์อยู่น่ะอยู่หน้าโปสเตอร์สงสารแท้น่ะผู้หญิงน่ะยืนข้างๆอะ
เออ คือสิแบบหนาอยู่เสีย กูมากับไผ
เออเฮ้ยแต่อย่างน้อยเขาแบบถ่ายรูปนำกันอยู่
โอ้ย แม่นครับ
อาจสิเปิดตัวก็ได้หรือบ่ซั้นก็ นะครับก็อวยพรให้เขาเปิดตัว
เอออวยพรให้เขาเจอได้เปิดตัวเนาะกันคันว่า จบคลิปไปแล้วบัดไปเลิกกันอีกชิบหายเลยบาดนี้
เป็นจั่งใดครับการทำงาน4มื้อที่ผ่านมา
ก็ดีครับแฟนคลับก็หลายแล้วก็
แฟนคลับเจ้าของ
แฟนคลับ <laughs> ไอ้ดงเด้ง <laughs> แล้วก็มีคนน่ารักน่ารักหลายก็ดีดีดีเป็นอาหารตาเนาะ
อุ๊ยอากาศมันหนาวบ่ครับควันคือออกจากปาก
มันเป็นอากาศเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ครับ ตรงเนี้ยก็คือเป็นอุณหภูมิที่ติดลบ องศาฟาเรนไฮต์ด้วย
เอาคือยังตลปัด
ตลปัด ไปลักเขามา ไปบอกพี่ครับผมขอพัดให้นักแสดงหน่อยครับ เขาก็เอามาให้ แต่มาเลยจ้ะ ไม่ได้มีการขึ้นใดๆอันนี้ก็อีกโรงหนึ่งอันนี้ก็ของอีกโรงหนึ่ง
ลงอิซูซุ อิซูซุลงอิซูซุ
เมื่อยแห้งครับมื้อนี้ก็มาขอพรองค์ปู่อันนี้เฮาสิไปข้ามฝั่งไปปากเซ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่า พาสปอร์ตหมดอายุ
เอาไอ้เบนเอาไอ้คือยัง
<laughs> พาสปอร์ตรถหมดอายุ ตอนนี้ก็คือลุ้นว่าเฮาสิข้ามได้บ่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าเราจะข้ามได้ไหม ไปดูกันเลย
ไอ้เบนครับพูดถึงใจไหนครับก็สิขามเล่า ผมเห็นนะ
พี่ป๊อปเฮาสิไปไสครับมื้อนี้
กำลังจะข้ามปากเซค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่น้องฝั่งลาวรอเลยนะ ไป
อยากนอนแน่ครับปวดดากเบิดเลย ลวงกันเบิดรถตู้
ครับตอนนี้นะครับก็ ตอนนี้มีประชากรส่วนใหญ่จากฝั่งไทยนะครับ ก็ได้มีการเดินทางนะครับ ไปยังฝั่งลาวตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ ด่านช่องสงามจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้นะครับแรงงานส่วนใหญ่เริ่มที่จะมีการเดินทางไปยังเมืองปากเซนะครับ ที่สปป.ลาวนะครับ
ข้ามไปประเทศลาวแล้ว ทุกคนสิบ่มีเน็ตเนาะ
ตอนนี้เน็ตเรายังใช้ได้นะครับ 4G เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราถึงโน้นเราจะมีเน็ตใช้กันไหม หรือเราต้องซื้อซิมคราวที่แล้วซื้อซิมแต่ใช้ไม่ได้ถึกตัว เน็ตใส่ได้บ่ บ่ได้นั่งแช่เน็ตกันอยู่ในรถตู้ใส่บ่ได้
ครับผม
ไปนั่งสมาธิต่อครับ
ครับ
กลับไปนอนเถอะ
ยูทูบเบอร์ก็แหงเห็น
นี่สายเลย
ประเด็นคือมันไม่มีเงินให้
ไม่ได้ไปครับ
เธออย่านะ ฉันจะกำลังต้องการผัวบุญธรรมอยู่นะ
ก็ได้ไปครับ ก็ได้ไปครับเอาละสิได้เมียทางฝั่งลาวแล้ว
ไม่ได้ ใจยังไม่ได้จ่ายมาก
1 2
ไปคนมาละไป
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปลาวครับ แต่ว่าเป็นปากเซ่ครับ ทางปากเซ่นะครับ เพราะว่าอยากไปขอบคุณพี่น้องทางปากเซ่เพิ่นเพราะว่าในสัปเหร่อมันมีซีนบางซีนที่เฮาใส่สถานที่ของปากเซ่ถ่ายถ้ำครับถ้าว่าอยากเบิ่งว่าซีนไหนก็ลองไปเบิ่งเก่าครับก็เลยต้องไปเยี่ยมยามเพิ่นขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นให้ความอนุเคราะห์ให้ถ่ายถ้ำครับ ผมเจอกันครับพี่น้องปากเซ่
เขามันสิบ่มีคนเผาศพไปจังนี้
เอาให้จังไหนคะ
มันสิบ่มีอยู่ในวัดนะเพราะว่าคนตายจะเอาเมียนบ้านไผบ้านมัน
อ๋อฝังในเฮือนเลย
แม่นเขาก็ต้องเอาเมียนอยู่เฮือนแต่ก็เอาออกไปจุดที่ปราสาท
ฝังขังเฮือน
โอ้
มันบ่แม่นสิเอาเข้าวัดเด้
อ๋อเราคนจูดคนอีหยังเนาะสิ
คนจูดมันก็สิมีมันก็เป็นแบบชาวบ้านเท่านี้แหละครับธรรมดา
เป็นญาติพี่น้องจูด
แม่ญาติพี่น้องมันก็มีคน
ผู้หลักผู้ใหญ่พระเหตุจังซี่บ่
แม่มาเฮ็ดเฮ็ดตามประเพณีนะ มันไม่ได้นะเขาออกไปปราสาท
เอาไปจูดเนาะ
ไปจูด
อยู่นี่ก็จุดกองฟอนคือเก่า
จูดแต่เขาก็ทำพิธีเนาะเอาพืชเนี่ยเอาพืชมามันสมมติ
เอาแสดงว่า
คนตายนี่นะ เขาไปโยนไข่นะ
โอ้โยนไข่
เสียไข่แมนคือว่าไข่มันแตกมันได้จูดมันน่ะ
อ้าว
โอ้คือกัน
แสดงว่าคือกันซะนะ
แต่ว่าของข่อยสิเป็นผีไตโหง
ไข่นี่มันสิบ่แตกง่ายได้
แม่นแล้วเดี๋ยวไข่ต้ม
บ่ไข่ดิบนี่ล่ะ โยนนี่มันจะตบตบตบไปได้เลยแต่ก่อนยังบ่เสือเนาะไข่นี่ดูดมือมันก็แตกโดดเนาะไข่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าโยนไข่นี่10เทื่อบ่ยังบ่แตก
อันนี้เป็นเรื่องที่พ่อ
เรื่องจริงนะ
ประสบเจอมาจริงๆโอ้
บ่พ่อเจ้าของนี่ล่ะ แต่ก่อนบ่เสือเด้
เพราะว่าคนที่ประสบเจอมาจริงๆเขาก็
แม่ เคยไปโยน
นี่เห็นมาเคยไปโยน
โยนฮอดพี่ได้เสาไฟนี่สูงบ่สูง
โอ้
เจ้ายังหอดเสาไฟ
โยนหอดเสาไฟ
เออสูงไปสายเสาไฟพี่ตกลงมานี่ตบตบตบไปเลย
บ่แตก
บ่ จนเป็น10ครั้งมันบ่แม่นหมองเพิ่นอยู่บ่แตก
เออว่ะเอาแสดงว่าอยู่วัดกับบ่มีเมียนเผาบ่พ่อ
บ่มีเมียนกัน
ก็คือต้องถ้าโยนแตกหมดเลยก็คือต้องจุดกองฟ้อนเผาอยู่หม่องนั้นเลยถูกป่ะ
แต่หมดแล้วก็ไปค้างปลาอย่าง
บ่ย้อนมองแล้วก็พอแตกมอหันก็ต้องหามือเผาบ่พ่อ
แม่นคือสมมุติมันจะมีมือเอาลงปลาเด้
ร้านใบหวาน
ตกว่าบางหันตกปลา
ตำรวจบ่เนี่ย
แม่นพวกเขาจับก้มไว้ที่มีที่ไม่ได้เขาจะชื่อว่าใครเขาจะเอาไปอยู่เทิงหัวคนตายแล้วเขาก็สูตรเทคพิธีนี่
อ๋อ
มันก็มีมาหมอมาสูตรนี่ สูตรอยู่3 มื้อ
พ่อ
จะเอาไข่ไปโยน
รักษาไปเด้อพ่อ
ก็ถามศพบ่ครับว่า ถ้าสมมุติว่าอยากเผาหม่องใด
ว่าเจ้าสิอยู่นำใกล้ลูกใกล้หลานบ่เจ้าสิอยู่หม่องนี้บ่ เขาว่าโอ้เพิ่นสิอยู่หม่องนี้แล้วก็โยนสินะโยนแต่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็นี่คือมีคนมารับนะไข่นะ
ปรับ
คือมีคนมารับเอาเนี่ยตบตบตบไปซื่อๆบ่แตก
อืม
ถือขี้หินเนี่ยพวกเต้นล่องๆๆไปเลย ก็เชื่อเลย แต่ก่อนบ่เชื่อเลย ไข่เฮานี่โดนมือมันก็แตกแล้วเนาะ
แต่ซุมื้อนี้ยังมีบ่ครับ
มียังใส่อยู่นี่
อ๋อ
ใส่เลย
เพราะกฎหมายมันโหดคน
มื้อนี้ก็ยังเฮ็ดคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่ามีหลายคนแบบว่าไปลบหลู่นะ จะเอาไข่เนาะแต่ว่าพี่เอื้อยเพิ่นตายคนที่บ้านเพิ่น
นี่ดิ
พี่เอื้อยตายนะ
วัดบ่ได้
ไปเอาไข่ไปสองหน่วย
ใหญ่อยู่ดิ
เอาไปยัง เอาไป เสี่ยงให้หมู่เพิ่นเสี่ยวเพิ่นซั่นจังซี่นะ วันนี้ก็ ไปซื้อโลงซื้อโลงนี่เขาบอกให้ต่อเนาะ เขาสิให้ซื้อแต่ เขาห้องเท่าไรก็ซื้อเท่านั้นนะโลง
โอ้หามตองสิ
หามต่อเพิ่นก็ไปต่ออีก
แม่นครับแถวบ้านผมก็การซื้อโลงศพซื้อเกี่ยวกับคนตายเขาบ่ให้ต่อ
บัดสุดท้ายมายามมื้อแลงเพิ่นไปเล่นไพ่เนาะเพิ่นก็พี่เอ้ยออกมาเล่นไพ่นำเพิ่นว่าแต่ว่าคน ขี้ดื้อนะ คนขี้ดื้อเมาแน่เหล่าแน่เนี่ย
โดย
สัตว์ออกมามื้อแลงมากแล้วแล่นไปเขาโคนรถใหม่เขาตายอีก เลยบ่เลยเอาลงน้ำกันอีกสัตว์
โดย
จากโลนี่พอ น้ำ
ก็ต้องฟังอีสาน
เวียงจันทน์อุ้ย มาเอาติ๊ก
เอาออโต้อยู่ไส
เดี๋ยวของอยู่หลังรถอยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สบายดีนะครับ ทางพี่น้อง สปป.ลาวนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับ เห็นกระแสมาเต็มโลงตั้งแต่มือแรกที่เขาฉายนะครับตอนนี้พวกเฮานะครับกลับมายืนอยู่ที่ ปากเซ่แล้วนะครับผม โรงหนังทางปากเซ่เนาะแล้วก็ ตอนนี้ก็สิมาเซอร์ไพรส์นะครับแฟนๆทางสปป.ลาวนะครับ เดี๋ยวเฮาสิ เดี๋ยวจักน้อยนะครับเดี๋ยวไปถ่าติดตามกันนะครับว่า ทางพี่น้องทางสปป.ลาวเนี่ยจะเป็นจังไดนะครับสิเซอร์ไพรส์พวกเฮาบ่นะครับ ตามเบิ่งกันครับผม
สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับตอนนี้นะครับผมภาพยนตร์สัปเหร่อนะครับหรือว่าคนเมียนศพ <laughs> คนเมียนศพนะครับผมกะเขาใช้ที่สปป.ลาวแล้วนะครับผมกะ อยู่ปากเซ่นะครับตอนนี้ผมอยู่ปากเซ่นะครับผมกะจังไดกะฝากพี่น้องทางสปป.ลาวมาเบิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮาทีมงานไทบ้านเดอะซีรีส์แน่เด้อครับผมจังไดกะฝากน้ำครับผมครับ
คุณเนาะ
ข่อยบังคับให้ข่อยไปขอลายเซ็นพี่แท็ก
สวัสดีครับ พี่น้องทั้งปากเซ่ครับวันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มาเยือนเมเจอร์ที่ปากเซนะครับ เป็นรอบหลายปีมากๆเลย แต่ก่อนผมก็มา รู้จักมีสนิทกับศิลปินพื้นที่หลายคนเลยที่แบบฮักแพงกันก็ ขอให้ดูหนังให้สนุกนะครับ สัปเหร่อภูมิใจนำเสนอมากๆเลย เบื้องแล้วเป็นอย่างไรก็แชร์ ให้พวกฟังครับ ขอบคุณครับ
รู้สึก
ดีใจ
บอกเลยว่าแบบเตรียมตัวแต่เช้าเลยลุกมาแต่งหน้าแต่เช้าเลย
ดีใจ
มือสั่นมือสั่น
ไปเขามีสองคน เอาในหนังมีคนเดียวเด้
อ๋อไป อันนี้ไปก็
เจ้าอยากความตายบ่
หลังจากที่ได้เบิ่งหนังมาแล้วรู้สึกว่าความตายอยู่ไกลตัวแห้งแล้วในหนังมันให้ความคิดเฮาหลายว่าเฮาต้อง คือในหนังที่เขาบอกว่าให้เอิญมากินข้าวในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่คือได้เลยว่าต้องฮักคนในเฮือนแห้งๆเลยแม่น
แบบซึ้งเลยน้ำตาจะสิไหล แถมตอนตลกกับตลกแห้งแบบม่วนหัวแบบจนเจ็บท้องเลย
ขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ พวกเราทีมงานไทบ้านเดอะซีรีส์ดีใจมากๆนะครับที่ เห็นพี่น้อง ทางฝั่งลาวให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น แบบนี้นะครับก็รู้สึกว่าครับไหนนอกจากก็บอกขอบคุณจริงๆครับดีใจร้ายหลาย
สบายดีซื้อหนองซีดเด้อ
สบายดีซื้อปู
อันนี้เพิ่งสัปเหร่อยัง
เบิ่งแล้ว
แล้วรู้สึกยังไงครับ
ม่วนแหละกาวมีซีนที่แบบซึ้งจนน้ำตา ม่วนม่วนม่วนสุดยอดเลย
ให้ลอยไปเลย
ให้ไปเลย
เราถามว่าเจ้าย่านความตายบ่
ย่าน บ่ย่าน
เอ้า อันนี้คนย่านเนาะอันนี้คนบ่ย่านอ่ะถามคนย่านเจ้าย่านก็ย่าน
ย่านแบบ เขาอยากอยู่กับครอบครัวไปโดนๆเด้เขาก็ย่านความตายอะเนาะว่าถ้าอันยังโสดอยู่กับย่านตัวเนาะ
บ่ย่านความตายเพราะว่าจักมือหนึ่งพอเฮาต้องตายมันสิต่างมันแตกต่างกันย้อนมันแตกต่างกันย้อนว่า สิตายสาตายไว้เท่านั้น เขาเมืองได้หลายเด้อม่วนแห้ง
มาเบิกเด้อม่วนโคตรม่วนเลยสิติดใจ
สบายดีน้องมิสุมาเอ็นจีเด้ออยู่ที่เมเจอร์แฟนซินมอลปักเซ่เด้อ
ความรู้สึกหลังจากเบิ่งสัปเหร่อจบ
มันครบรสเลย มีทั้งดราม่ามีทั้ง ตลกเลยก็ อินแห้งฉากสุดท้ายคือไห้เลยม่วนแห้ง
เจ้าย่านความตายบ่
ความตายมันก็ คันคิดอีกอย่างหนึ่งมันก็แบบว่าเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับคนที่บ่มีทางออกเนาะแต่ว่าความตายมันก็บ่ได้น่าย้านปานนั้นแต่ดีที่สุดคืออยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดและอยู่กับคนที่เรารักให้หลายที่สุดเพราะว่าความตายมันแขวนคอทุกบาทก้าว ไผที่ยังบ่ทันได้เบิ่งหนังเรื่องสัปเหร่อเชิญชวนหมู่ทุกคนเข้ามาเบิ่งหลายๆเด้อเพราะว่าม่วนแล้วก็ครบรสแรง
เฮาชื่อบิ๊กบอสเด้อ เอิ้นบอสก็ได้ชื่อเอิ้นบอสซื่อๆโดย
อันนี้เบิ่งสัปเหร่อมายังครับ
โดยเบิ่งแล้ว
รู้สึกจั่งใดครับหลัง
รู้สึกว่าม่วนแล้วก็มีหลากหลายแบบอารมณ์ดี มีเศร้ามี แบบ มีความรัก มีหยังมีการจากลาหยังรู้สึกว่าม่วนดีรู้สึกแบบ มักเรื่องนี้แรงแล้วก็เป็นตาย้านอยู่ส่ำหนึ่งเลย
เจ้าย้านความตายบ่
ก็ย้านอยู่
เพราะหยัง
แบบว่า ก็ สิว่าจั่งใดดีหวะ
ได้ใช้ชีวิต
ก็ทุกคนต้องย้านความตายอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องแบบเราเกิดมาก็เพื่อใช้ชีวิตเราให้แบบดีที่สุดได้ดูแลครอบครัวแล้วก็ คนในครอบครัวอื่นๆแบบพ่อแม่
เต็ม10ให้จักคะแนนครับ
เต็ม10ให้10เต็มเลย มัก สำหรับคนที่ยังทันได้เบิ่งหนังสัปเหร่อก็อยากให้ลองมาเบิ่งแต่ลองสัมผัสเบิ่งความว่าแบบเป็นตาย้านของหนังหรือว่าหลากหลายอารมณ์มันจะเฮ็ดให้เรารู้สึกแบบว่าบ่เคยเบิ่งหนังเรื่องใดมาก่อนที่แบบม่วนแบบนี้นะลองเบิ่งจักเทื่อหนึ่งก็ดีลองเบิ่งตลกก็ตลกเออ
ย้านความตายบ่
ย้านอยู่
เอาเป็นหยังคือย้าน
บ่ทันมีแฟน
ฝากคนที่ยังบ่ได้เบิ่งหนังนะครับ
ขอฝากคนที่บ่ทันได้เบิ่งหยังก็เข้ามาเบิ่งได้เนาะม่วนมันแน่นอนหลอนทุกตอนทุกฉากฝากมากันเบิ่งหลายๆเด้อ
เวลาล่วงเลยมาไฟฝ่าชีวิตความหวังตั้งโต
ใจหลายพี่น้องทั้งฝั่งลาวสำบายดี
เอาไว้สักในบ่อาจเข็มของนาฬิกา
ชีวิตของคนเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ครับ บางสิ่งบางอย่างที่เราอยู่กับมันเนิ่นนานเราใช้
เอาไว้สักใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา ลืมใจคนมัวบ่ฮู้กำลังว่าหัวเอียง อยากต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีทางเดินตา
ຊື່ເທບ ເບິ່ງແລ້ວ ຮູ້ສຶກວ່າມ່ວນ ມີຫຼາຍອາລົມ
เจ้าย้านความตายบ่
ຢ້ານ
เพราะหยัง
ຍ້ອນຍັງມີຄົນທີ່ເປັນຫ່ວງຢູ່
เชิญชวนพี่น้องที่ยังบ่ได้เบิ่งนะครับ
ມາເບິ່ງນຳກັນຫຼາຍໆເດີ້
ສະບາຍດີ ຊື່ທອມมี่
ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດครับหลังจากเบิ่งแล้ว
ມ່ວນແຮງ
อยากจะถามว่าเจ้าย้านความตายบ่
ຢ້ານ
เพราะหยัง
ເພາະມັນເປັນຕາຢ້ານຕາຍ ເຊີນມາເບິ່ງເດີ້ຄັບ ມ່ວນແຮງ
ສະບາຍດີ
ຊື່หยังครับ
ຊື່ນິວ
เบิ่งสัปเหร่อไป
ໂດຍ ເບິ່ງແລ້ວ
เป็นไงครับ
ມ່ວນ ໂດຍ ມ່ວນ ມ່ວນ
มักไผที่สุดในเรื่อง
ມັກພະເອກ ແຕ່ບໍ່ຈື່ຊື່
เจ้าเชื่อเรื่องความตายบ่
ເຊື່ອ
เจ้าย้านตายบ่
ແຕ່ວ່າຢ້ານຢູ່
เป็นหยังคือย้าน
ຢ້ານຕາຍຈາກຄົນຮັກເຮົາໄປ
ที่นี่คะแนนเต็ม10ให้จักคะแนน
ໃຫ້100ເຕັມ10ເລີຍ ເພາະມັກນະ ໃຜທີ່ຍັງບໍ່ທັນມາເບິ່ງໜັງສັບປະເຫຼີຫັ້ນ ຂຽວມາເບິ່ງເດີ້ ດຽວສະປອຍກ່ອນເດີ້ ຢ່າລືມມາເບິ່ງຫຼາຍໆເດີ້
ສະບາຍດີ ຊື່ລິນลี่เด้อ
ໂດຍ ຊື່ນ້ຳຝົນ
หลังจากเบิ่งสัปเหร่อจบแล้วรู้สึกยังไงครับ
ຮູ້ສຶກວ່າມ່ວນ ແລ້ວກໍຊຶ້ງ ຊຶ້ງຈົນໄຫ້ໂດຍ
ໂດຍ ตอนเบิ่งก็บ่ได้คิดว่าหนังจะออกมาดีขนาดนี้เนาะแบบเบิ่งแล้วน้ำตาจนไหลเมคอัพจนออกเลย <laughs> เลย
เจ้าย้านความตายบ่
standby รอได้นะครับ ถ้าใครไม่ทันรอบนี้นะครับ
ย้าน
ຢ້ານສຸດໆເລີຍ
เป็นหยังคือย้าน
ມັນຢາກຕາຍ ຮູ້ສຶກວ່າມັນຊິທໍລະມານ
เหลืออีก3 นาทีนะครับ
ที่ย้านย้อนว่าย้านว่าบ่ฮู้ว่ามันจะมามื้อใดอะนะโดยย้านแบบไปแบบปุ๊บปั๊บแบบบ่ได้สั่งเลยได้แบบคนที่เฮาฮักเลย
ສຳລັບຄົນທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງເດີ້ ໂດຍຢາກໃຫ້ພາກັນມາເບິ່ງຫຼາຍໆ ເພາະວ່າມັນມ່ວນ ທັງຊຶ້ງ ທັງເສົ້າ ທັງຕະຫຼົກ ຢາກໃຫ້ມາເບິ່ງກັນຫຼາຍໆເດີ້
สบายดี
ສະບາຍດີ
หลังจากเบิ่งหนังแล้วรู้สึกจังไดครับ
ຮູ້ສຶກວ່າມ່ວນ ແລ້ວກໍມີສາກທີ່ແບບວ່າມີຄວາມເສົ້ານຳ ແຕ່ກໍຕະຫຼົກນຳປົນກັນ ແບບວ່າລວມໆແລ້ວກໍມ່ວນເລີຍ ສຸດຍອດຫຼາຍ
เจ้าเชื่อเรื่องความตายบ่
ເຊື່ອຢູ່
เจ้าย้านตายบ่
ຢ້ານ
เป็นหยังคือย้าน
ເພາະວ່າຄວາມຕາຍແບບຄັນໄດ້ຕົກນະລົກເລີຍ ແບບວ່າມັນ
ຢ້ານຕົກນະລົກ
ຢ້ານຕົກນະລົກເລີຍ ຄວາມຜິດຫຼາຍເລີຍ ເຊີນຊວນໝົດທຸກຄົນເດີ ທີ່ບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າມາເບິ່ງກະໃຫ້ເຂົ້າມາເບິ່ງ ເພາະວ່າມ່ວນຫຼາຍ ໜັງເລື່ອງນີ້ສຸດຍອດຫຼາຍ ໄດ້ສອນຄວາມຮູ້ອີກ ແຕ່ວ່າຄົນເຮົາເวลามันตายไปแล้วบ่สามารถกลับเป็นคือเก่าได้ ถึงว่าสิได้เห็นกัน แต่ก็บ่ได้อยู่นำกัน
วันนี้คนหลายหลายแห่งครับมื้อนี้เขาอบอุ่นมากวันนี้ครับ อยู่ที่ เมเจอร์ปากเซ อยู่ที่เมเจอร์ปากเซนะครับจากใจทีมงานนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่เข้ามาให้ความอบอุ่นของเราในวันนี้นะครับ หลายคนเยอะมากครับดีใจมากครับที่มีคนเยอะขนาดนี้และอบอุ่นกันเป็นกันเองมากๆครับ ขอบใจเด้อ
เอาล่ะมื้อนี้กับแบบว่าในจำนวนคนมากกว่า 1,000 คนเราก็ได้ถ่ายรูปครบกับทุกคนไปที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะเล่าประสบการณ์ความเป็นทีมงานเนาะก็วันนี้บอกเลยว่า ไอคิวไลน์ช่วยชีวิตไว้ <laughs> แล้วก็น้ารปภก็ช่วยชีวิตเราไว้ แต่ก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะแยะจากที่ปากเซน้องๆ ทุกคนที่มาถ่ายรูปน่ารักกับทีมงานมากๆครับ
ครับ
สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับสำบายดีสำบายดี
สบายดีพี่น้องทางสปปนะครับ เด้อ
ขอบคุณแน่ขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องทางสปปที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ขอบใจ ขอบใจเด้อครับผมก็มีความสุขตลอดที่ได้มาทาง
ครับเป็นหยังใบเขาคือตายครับใบเขาคือตายครับ
มันควรมันกันหายใจตาย
ครับกับเมื่อต่อไปเขาสิไปใส่กับฝากติดตามนั่นเลยครับ
ครับผมแรงนี้เฮาน่ะสิไปใส่กับฝากติดตามน้ำครับ
เลยนะครับผม
ครับผม ขอบใจเด้อ